อันนี้ก็เป็นเรื่องของการสัญจรบนท้องถนนเหมือนกันครับ อย่างที่เราทราบเนี่ยเขาสามมุกเนี่ยมีลิงเยอะที่จังหวัดชลบุรี
เยอะ ครับ
ทีนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับที่ขับรถไปที่เขาสามมุกเนี่ยนะฮะก็ชาวบ้านในพื้นที่ก็ออกมาวอนขอนะครับว่าเวลาขับรถเนี่ยนะครับหรือว่าชมวิวให้อาหารลิงเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านได้ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับเป็นภาพแม่ลิงกับลูกลิงครับนอนเสียชีวิตคู่กันนะครับหลังเกิดอุบัติเหตุถูกรถชนครับขณะที่วิ่งข้ามถนนบนเขาสามมุกตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่มีปริมาณรถของนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวอย่างไม่ขาดสายทั้งขับรถขึ้นมาชมวิวบนบริเวณยอดเขาสามมุกแล้วก็มาให้อาหารลิงบนเขาสามมุกนะครับทำให้ลิงเนี่ยก็ออกมาหาอาหารทานครับบางตัวก็ปีนขึ้นรถบ้างวิ่งไล่กันตัดหน้ารถของนักท่องเที่ยวบ้างนะครับจากการสอบถามนะครับ คุณอาทิตยาเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะจำนวนรถก็มากขึ้นลิงก็ออกมาหาอาหารกินกับนักท่องเที่ยวบางทีลิงก็ดื้อนะครับวิ่งไล่กันตัดหน้ารถนักท่องเที่ยวก็ทำให้ถูกรถชนเสียชีวิตและบางครั้งเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวก็ขับรถเร็วขณะที่ขับรถชมวิวนะครับก็ทำให้ชนลิงบ้างแหละนะครับลิงก็ตายมาหลายตัวนะครับจึงอยากฝากนักท่องเที่ยวหากมาเที่ยวบนเขาสามมุกครับขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าลิงเนี่ยข้ามถนนไปบ่อยนะครับอาจจะทำให้ชนลิงได้ ทางด้านของนายสุวรรณภูดีครับเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองแสนสุขบอกว่าสาเหตุหลักที่ลิงถูกรถชนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มาจากนักท่องเที่ยวขับรถเร็วไม่ระมัดระวังลิงที่วิ่งข้ามถนนก็อยากจะขอฝากนักท่องเที่ยวทุกทุกคนเลยนะครับมาเที่ยวบนเขาสามมุกขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับลิงมีความดื้อเขาไม่รู้เรื่องบางทีก็วิ่งไล่กันข้ามถนนนะครับช่วงนี้เนี่ยรถชนลิงบ่อยมากนะฮะ
อืม ครับ